ลิซ่ากับราคาที่ต้องจ่ายบนเส้นทาง soft power ที่ถึงแม้ว่าเกาหลีใต้นั้นจะมีกฎหมายมากมายสำหรับควบคุมไอดอลชาวต่างชาติ แต่ลิซ่าเธอกลับทะลุออกมาจากวงจรนั้นได้อย่างไร และหากคุณผู้ชมนั้นดูคลิปนี้จนจบ จะรู้ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีใต้นั้นถึงพยายามศึกษาลิซ่าอย่างหนักในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีมานี้ กระแสของลิซ่านั้นเธอมาจากทุกทั่วสารทิศแหวกว่ายจนหลุดออกเหนือจากการควบคุมของความนิยมในเกาหลีใต้ได้อย่างไรทั้งที่ในเกาหลีใต้นั้นเธอแทบจะไม่มีบทบาทใดๆเลย นอกเหนือจากหนึ่งในสมาชิกของวง blackpink และนี่ยังไม่รวมถึงความเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งแต่ว่าไม่มีรายการทีวีที่ไปออกเลย มีผลงานล่าสุดที่สมัยนั้นเองค่ายดันงานเดี่ยวให้กับทุกคนในช่วงหนึ่ง และหากความดังไม่ทะลุออกมาจากจีน แล้ววิ่งเข้าสู่เกาหลีใต้ในช่วงที่วงนั้นพักงานเพลงไปร่วมปี และเศรษฐีจีนจ้างเธอไปเป็นเหล่าสื่อในรายการยุดวิอยู่จะมีแบรนด์ดังต่างๆทั่วโลกวิ่งหาเธอจนค่ายออกมาขิงว่ามีแบรนด์ดังๆต่างๆตอนนี้เข้ามาให้ลิซ่าโฆษณาเยอะมาก ซึ่งเราเองต้องดูถึงความเหมาะสมก่อนว่าอันไหนเหมาะสมกับเธอ ปกติถ้าเป็นอะไรเกี่ยวกับลิซ่าเนี่ยโอ้ วาย จี จะเงียบเงียบแต่เรื่องนี้ออกมาขิงอย่างรวดเร็ว และคลิปนี้เองนะครับผมจะพาทุกคนทุกท่านนั้นเข้าสู่ How to Soft Power ของลิซ่ากับราคาที่เธอนั้นต้องจ่าย ซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันง่ายมากในปัจจุบัน แต่จะมีใครสักกี่คนที่ทราบกันว่ากว่าที่จะมีการยอมรับเหล่านั้นได้ในอุตสาหกรรมเคป๊อปที่มีตัวแปรอะไรเยอะแยะมากมาย และผมมั่นใจว่าไม่มีช่องไหนในไทยทำสกู๊ปนี้ เพราะนี่คือ ARAI Channel ครับ
รู้ไหมครับว่าทำไม Egg All Day โทสแซนด์วิชแนวตั้งและอาหารเกาหลีถึงถูกใจสายเกาสายแฟสายกินจนมีรีวิวและดาราชื่นชอบมากมายขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่ามีแซนด์วิชเด็ดหลายหน้า หรือแม้แต่เมนูฮิตอย่างเฟรนช์ฟรายเช็คปาปริก้าเช็คแฮมชีสเบคอนชีสไก่กรอบกิมจิโคสลอปากโกเด้นฟิชกุ้งอิบิคัตสึเนื้อแองกัสบูโกกิคอนด็อกชีสยืดบูเดชิแกะลามยอนในซุปกิมจิลามยอนบูโกกิเนื้อโชยุ garlic เนื้อข้าวผัดกิมจิข้าวผัดกะเพราไฟลุกทานคู่กับข้าวญี่ปุ่น สุดยอดไปเลย และนอกจากนี้แล้วยังมี corn dog ชีสยืดไส้กรอกแสนอร่อยแถมมีชานมไต้หวันชาเขียวญี่ปุ่นกาแฟอิตาลีน้ำส้มยูสุโกโก้เข้มข้นโอวัลตินภูเขาไฟนมสตรอเบอรี่เกาหลีนมคาราเมล fresh cream นม brown sugar บูรินจิโซดาวินโลลินจิทานคู่กับมาร์ชเมลโล่ป๊อดหลายคักไปกินถอดสูสติดีขนาดนี้ <laughs> ร้าน Egg All Day ร้านอาหารสไตล์เกาหลีตั้งอยู่ย่านเอกมัย ยี่สิบสอง มีทั้งแบบนั่งร้าน take away และ Delivery อ้อ
มีสาขาดีไซน์วิลเลจบางนา และสาขาสนามบินนานาชาติภูเก็ต
สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง Egg All Day Every day is your toast day.
กราบสวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนาย ARAI CHANAL คลิปนี้มีเรื่องประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้และเส้นทางของลิซ่าในการเป็น soft power ที่คนส่วนใหญ่นั้นต้องตามเทรนด์จนพูดได้ว่าลิซ่านั้นกลายเป็นทูตวัฒนธรรมของไทยผ่านความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของเธอในแดนเกาหลีใต้ เมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่สร้าง soft power ได้เก่งที่สุดในปัจจุบัน และหลายคนอาจจะคิดว่าเพราะลิซ่านั้นเธอดังอยู่แล้ว เธอเป็นหนึ่ง member ของเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง blackpink อะไรหยิบจับมามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เธอนั้นจะสร้าง soft power หากใครมีความคิดแบบนั้นให้พักก่อนดูคลิปนี้ก่อน และคุณผู้ชมจะเข้าใจว่าลิซ่า lalisa manoban กว่าที่เธอนั้นจะมาเป็นพลัง soft power กระตุ้นเศรษฐกิจมันไม่ง่ายเลย และยิ่งเกาหลีใต้ที่ขึ้นชื่อว่าอนุรักษ์นิยมด้วยแล้วแล้วก็ ซีรีส์ดีๆเรื่องหนึ่งแบบฉบับลิซ่าเลยก็ว่าได้โซ และหากติดตามลิซ่านะครับหลายคนคงจะทราบกันดีแบบโอ้ถึงความน่ารักและความนอบน้อมถ่อมตนของเธอ ซึ่งเราก็ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์มาอย่างยาวนาน ว่าเธอนั้นไม่ได้เสแสร้งหรือว่าแกล้งทำแต่มันมาจากนิสัยส่วนตัวของเธอ นั่นคือบุคลิกเฉพาะตัวที่เป็น unique เฉพาะลิซ่าจริงๆประหนึ่งถ้าคุณเห็นลิซ่าว่าคุณเห็นอะไร ซึ่งทั้งหมดนี้จะพูดถึงเรื่องราวความประทับใจได้อย่างทันทีแบบไม่ต้องคิดนานเลยว่าเอ๊ะอะไรนะลิซ่ามีอะไรนะเอ๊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 ะไม่มี
ถือมีดใช่ไหม ไม่ถือมีดแล้วมองด้วย
ถ้าพูดถึงชื่อลิซ่าเนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าอ๋อลิซ่านะเธอดังเธอนิสัยดีน่ารักเป็นกันเองเป็นผู้หญิงที่ humble มากอันนั้นคือสิ่งที่คนนั้นรู้กันและผมจะทำแยกให้อีกคลิปหนึ่งเนื่องจากว่ามีบุคคลต่างๆเหล่านั้นพูดถึงเธอมาอย่างมากมายและเสมอต้นเสมอปลาย ส่วนคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดู soft power จากเธอที่นับวันก็ยิ่งทวีคูณความปังปุริเย่วัตนาเบ้ขึ้นเรื่อยๆถ้าพร้อมแล้วไป
ลูกชิ้นยืนกินก็เป็นปรากฏการณ์ไปแล้วหนึ่งร้านหนึ่งเรื่อง
วันรุ่งขึ้นก็ขายดีของหมดเลย
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณเตรียมสำรองอาหารเอาไว้เลย
ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยจริงๆค่ะ
น้องลิซ่าเนี่ยไปเที่ยวนะคะที่อยุธยาแล้วสวมชุดไทยค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดกระแสมีคนซื้อผ้าตามที่ลิซ่าสวมใส่เป็นจำนวนมากจนผลิตไม่ทันแล้วในตอนนี้นะครับ
หลังจากนางสาว lalisa manoban โพสต์ ไอ จี Story ขณะกำลังกินโรตีสายไหมค่ะ
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแวะมาซื้อโรตีสายไหมเป็นจำนวนมาก
น้องลิซ่าสร้างกระแสอีกแล้วนะ
คือสามถุงสุดท้ายของรสช็อกโกแลต
สามถุงสุดท้ายหาไม่ง่ายแล้วนี่ฮะมีกรรไกร
ลูกชิ้นยืนกินไม่ได้เลยตอนนี้กลับมาน้ำตาไหลกราบปลื้มดีใจที่น้องลิซ่าโปรโมทเรื่องของลูกชิ้นยืนกินโอ้ทำให้ตอนนี้คึกคักเลยทีเดียว
ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก สาวไทยหนึ่งเดียวใน วาย จี นามว่าลิซ่าลลิษามโนบาลได้ถือกำเนิดเปิดไฟส่องสว่างวูบวาบวูบวาบในอุตสาหกรรมเคป๊อปในฐานะหนึ่งในสมาชิก Blackpink แต่ก่อนที่เธอนั้นจะเดบิวต์มาเป็น Blackpink ในช่วงปี สองพันสิบหก ก่อนหน้านั้น เธอนั้นถูกจับตามองมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ Who That Girl และตอนนั้นเองก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งดีและไม่ดีในความสามารถและก็เชื้อชาติของเธอมาก่อนที่จะเดบิวต์บางคนก็ยอมรับได้ว่าเออมาจาก เอส อี เอ และก็มีบางกลุ่มที่ไม่ยอมรับในตัวเธอ เนื่องจากว่าเธอนั้นเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวในวงที่ไม่ถือสัญชาติเกาหลีใต้แต่เป็นชาว Southeast Asia ที่ถือว่าเป็นโซนประเทศหนึ่งที่ประชากรเกาหลีบางส่วนยังไม่ให้การยอมรับขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงครับในวงการอุตสาหกรรมเพลงที่มีการแข่งขันอย่างดุเดือดท่ามกลางการสนับสนุนของภาครัฐในการส่งออกอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้ที่มีเงินสนับสนุนนับแสนล้านบาทในแต่ละปีและเป็นช่วงที่เคป๊อปเองกำลังได้รับความนิยมจากเอเชียไปถึงอเมริกาและภาคพื้นทวีปยุโรปอีกด้วยนี่คือการสนับสนุนจากภาครัฐเต็มรูปแบบทำให้การดำเนินกิจการรวมไปถึงกิจกรรมของภาคเอกชนด้านสื่อบันเทิงของเกาหลีใต้นั้นได้รับความสะดวกสบายในการต่อยอดทางธุรกิจซึ่งนี่คือแผนยุทธศาสตร์ของรัฐบาลเกาหลีใต้จากเว็บไซต์ พี พี ที วี เอช ดี วิเคราะห์โดยดรไพบูลย์ ปิตเสนประธานศูนย์เกาหลีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกถึงจุดเริ่มต้นของเกาหลีใต้ในการสร้าง soft power นั่นก็คือหลังวิกฤต ไอ เอ็ม เอฟ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ วิกฤตนี้ก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งหรือว่าฟองสบู่แตกที่ค่าเงินบาทนั้นล่องลอยเนื่องจากว่าไม่สามารถรักษาเสถียรภาพทางการเงินไว้ได้อย่างมั่นคงนั่นเองและเกาหลีใต้เองก็เจอปัญหานี้ไปพร้อมๆกันกับการเมืองจากทุกแขนงที่เกิดขึ้นจากภายในทั้งปัญหาเก่าและปัญหาใหม่ย้อนกลับไปในช่วงที่ประธานาธิบดีคนที่แปดของเกาหลีใต้อย่างคุณคิมแดจุงเขาเนี่ยนะครับเป็นคนนำพาประชากรเกาหลีใต้ลุกขึ้นและก็ประท้วงอำนาจเผด็จการจนได้ชัยชนะมากลายมาเป็นประธานาธิบดีเพราะเสียงสนับสนุนจากประชาชนซึ่งการล้มเผด็จการและเข้าสู่ประชาธิปไตยของเขาก็ทำให้จากประเทศที่ยากจนมากติด top ๆของโลกเนื่องจากตกอยู่ใต้เผด็จการและผ่านยุคล่าอาณานิคมรวมถึงปัญหาภายในและก็สงครามโลกกลายมาเป็นประเทศเกาหลีใต้ในปัจจุบันที่เฟื่องฟูและฮารุฮาราและในการผลักดันเศรษฐกิจของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับมันมีตัวแปรหลักอยู่ตัวแปรหนึ่งนั่นก็คือตระกูลแชโบตระกูลแชโบนะครับมีส่วนสำคัญอย่างมากในระบบเศรษฐกิจของเกาหลีใต้เนื่องจากว่าพวกเขานั้นถือของธุรกิจแทบจะทุกชนิดในเกาหลีใต้เรียกว่าเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการผลิตและอื่นๆที่เป็นทุนใหญ่แทบจะทุกแขนงอย่างเช่นซัมซุงไฮยอนแดหรือว่าฮุนไดนี่รวมไปถึงห้างลอตตงลอตเต้นี่ก็ใช่หมดและทำไมเขาถึงคุมทุกอย่างได้และก็ยิ่งใหญ่ได้จนรัฐบาลนั้นต้องยำเกรงผมจะเล่าให้ฟังย้อนกลับไปถึงช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองช่วงนั้นเองสหรัฐอเมริกาและก็สหภาพโซเวียตนั้นรบกันอยู่และเกาหลีใต้เองก็เป็นหนึ่งยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองฝั่งนั้นอยากได้ก็เลยกลายเป็นสมรภูมิรบดีๆนี่เองซึ่งตอนนั้นซึ่งตอนนั้นวะ ซึ่งตอนนั้นเกาหลีใต้เองนะครับและก็เกาหลีเหนือยังไม่ได้แบ่งเขตดินแดนออกจากกันแบบในปัจจุบันแต่ทว่าก็มีความตึงเครียดอยู่โดยก่อนหน้านั้นนะครับในปี หนึ่งเก้ ศูนย์ห้า ญี่ปุ่นเข้ามาตีเกาหลีใต้ได้อย่างสำเร็จและก็เข้ามาปกครองจนเกาหลีนั้นต้องตกอยู่ใต้การปกครองของญี่ปุ่นและราชวงศ์โชซอนที่มีกษัตริย์โกจงก็ถูกให้เซ็นสัญญาให้เกาหลีใต้นั้นตกเป็นรัฐในอารักขาของญี่ปุ่นและโชซอนก็ล่มสลายลงเพราะสัญญาหลังจากนั้นสามปีญี่ปุ่นปกครองเกาหลีเรื่อยมาตอนนั้นยังไม่มีเกาหลีใต้และก็เกาหลีเหนือนะครับเป็นเกาหลีเฉยๆญี่ปุ่นปกครองเกาหลีมาเรื่อยเลยจนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปีหนึ่งเก้าสี่ห้าเนื่องจากว่าแพ้สงครามและก็ทำให้โซเวียตและก็สหรัฐอเมริกาที่ชนะสงครามในครานั้นเข้ามามีบทบาทด้วยการขอแบ่งชิ้นเค้กที่โซเวียตและก็สหรัฐนั้นอยากได้อยากได้แบบอยากได้มากยังไงฉันก็ต้องได้ก็เลยกลายมาเป็นการแบ่งอำนาจการปกครองแบบตรงข้ามนั่นก็คือโซเวียตนั้นอยากเข้ามาปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์และสหรัฐเองอยากเข้ามาปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยแบบทุนนิยมดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะครับการแบ่งเค้กด้วยการแยกดินแดนจึงเกิดขึ้นโดยในปีหนึ่งเก้าสี่แปดมีการแบ่งแยกดินแดนของเกาหลีใต้นั้นเป็นสองฝั่งโดยใช้เส้นแบ่งแดนที่เรียกว่าเส้นขนานที่สามสิบแปดเป็นตัวแบ่งสองฝั่งออกจากกันแต่ทว่าทางฝั่งคอมมิวนิสต์เองนะครับทางเกาหลีเหนือที่มีสหภาพโซเวียตหนุนหลังอยู่เขาก็แบบว่าอืมขออีกหน่อยได้ไหมจึงส่งอาวุธให้กับทหารเกาหลีเหนือต่อสู้เข้ามาผ่านเส้นเขตแดนที่สามสิบแปดมุ่งสู่เกาหลีใต้ในวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์กลายเป็น Korea War ในสงครามในครั้งนั้นนะครับเป็นการต่อสู้ระหว่างเกาหลีเหนือและก็เกาหลีใต้ด้วยกันเองผ่านการควบคุมของสองชาติมหาอำนาจระหว่างโซเวียตและก็สหรัฐอเมริกาโซเวียตนั้นสามารถบุกตีเกาหลีใต้และยึดไปถึงได้กรุงโซลลามไปจนถึงตอนใต้เหลืออยู่นิดเดียวนั่นก็คือวงรอบของปูซานทีนี้สหรัฐก็อยู่ไม่ติดเลยสหรัฐก็เลยตื่นขึ้นเพราะมองเห็นว่าเฮ้ยนี่มันยามกันชัดๆแล้วถ้าจะปล่อยแบบนี้เราต้องเสียพื้นที่ทั้งหมดของเกาหลีใต้ให้กับเกาหลีเหนือซึ่งมีสหภาพโซเวียตดูแลเป็นแม่นมันดังนั้นเพื่อไม่ให้เสียความยำเกรงซึ่งมันจะเป็นคำติฉินนินทาของนานาประเทศประธานาธิบดีนะครับแฮร์รี่เอสก็เลยเดินทางไปยังสหประชาชาติเพื่อขออนุญาตนำกำลังทหารจากพันธมิตรในเครือสหประชาชาติที่มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศณตอนนั้นรวมถึงประเทศไทยไปช่วยรบที่เกาหลีหน่อยโดยรายละเอียดเล็กๆตรงนี้นะครับสนุกมากผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วและจะแปะให้ในท้ายคลิปเนื่องจากว่ามีความยาวของวิดีโอพอสมควรพอทีนี้นะครับคุณแฮร์รี่เอสทูมินเข้าไปขอเสร็จปุ๊บก็ได้สั่งทหารสหรัฐเนี่ยเข้าร่วมรบด้วยเช่นกันแต่การขอในครั้งนั้นนะครับไม่ได้ผ่านกระบวนการที่ถูกต้องตามสภาคองเกรสที่เป็นสภาว่าด้วยเรื่องสงครามหลายๆฝ่ายก็เลยมองว่าคุณแฮร์รี่เอสดูจะล้ำเส้นไปสักหน่อยหนึ่งซึ่งนั่นก็เป็นที่มาของตำรวจโลกในสหรัฐหรือว่าตำรวจสากลในปัจจุบันเพื่อบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศแบบทันท่วงทีระหว่างประเทศสมาชิกนั่นเองโดยในช่วงที่สหรัฐเองเข้ามาหนุนหลังเกาหลีใต้ก็ได้นำระบบประชาธิปไตยแบบทุนนิยมเข้ามาจึงระดมเงินระดมทุนเข้าไปที่เกาหลีเพื่อสร้างยุทโธปกรณ์และอะไรอีกมากมายตามมาซึ่งช่วงนั้นเองก็มีรัฐบาลเกาหลีใต้คนที่หนึ่งเกิดขึ้นมาพอดีชื่อว่าอีซึงมันเขาเข้ามาปกครองด้วยระบบเสรีนิยมด้วยความที่เกาหลีใต้ในตอนนั้นเองได้รับเงินอัดฉีดเพื่อผลิตอาวุธและยุทโธปกรณ์ทางการทหารเกาหลีใต้จึงนำเงินก้อนนั้นไปว่าจ้างบริษัทต่างๆรวมถึงตระกูลแชโบด้วยในตอนนั้นนั่นจะเป็นที่มาของตระกูลแชโบที่เขาบอกกันว่าเป็นคนคุมทิศคุมทางเศรษฐกิจเพราะว่าจากบริษัทที่เล็กๆๆๆๆก็กลับขยายขยายขยายจนร่ำรวยก็เลยมีการวางโครงข่ายทุกแขนงเอาไว้อย่างเป็นระบบมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปัจจุบันนะครับกลุ่มแชโบมีทั้งหมดห้ากลุ่มก็คือ Samsung เอ ส เค Group Hyundai หรือว่า Hyundai แอล จี Corporation แล้วก็ Lotte ในช่วงสงครามสู้รบนะครับเกาหลีใต้บอบช้ำมากเนื่องจากว่าเป็นการปกครองระบบทหารแบบว่าในช่วงสงครามโลกเนี่ยลำบากอยู่แล้วก่อนหน้านั้นก็ลำบากลำพังภูมิภาคของประเทศนั้นวัฏจักรชีวิตก็ลำบากโดนเผด็จการเข้าควบคุมอีกก็ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่กลายเป็นประเทศหนึ่งที่ยากจนที่สุดของเอเชียหลังการสู้รบกันมานะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ กินเวลาร่วมสามปีจึงได้ประกาศยุติสงครามด้วยการเจรจาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมโดยก่อนหน้านั้นเองนะครับเกาหลีนั้นถือเป็นประเทศที่น่าสงสารที่สุดในโลกในเอเชียก่อนที่เขาจะเจริญมาเหมือนทุกวันนี้เขาโดนอะไรมาค่อนข้างหนักก่อนที่จะโดนญี่ปุ่นนั้นลุกลานก็โดนจีนลุกลานเข้ามาก่อนในแถบคาบสมุทรเกาหลีโดยภาษาเกาหลีใต้ที่เราเห็นกันในปัจจุบันก็เป็นการประยุกต์และก็พัฒนามาจากภาษาจีนนี่เองพอจบจากจีนก็มาญี่ปุ่นแล้วก็มาสงครามโลกเกาหลีหรือว่า Korea War พอจบ Korea War ก็มาถูกผู้นำของประเทศนั้นกดขี่เข้าไปอีกเนื่องจากว่าผู้มีอำนาจนั้นได้แต่ว่าคนรากหญ้าไม่รอดสุดท้ายแล้วนะครับมีการประท้วงของประชาชนหลายครั้งจนได้ประชาธิปไตยอย่างเต็มใบในเวลาต่อมาเสร็จแล้วปุ๊บปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสงครามก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่สงครามทางอาวุธยุทโธปกรณ์แต่ว่าเป็นสงครามทางการเงินปี สี่สิบ สงครามทางการเงินครับทำลายระบบเศรษฐกิจของเกาหลีใต้อย่างหนักหน่วงจากเดิมที่เกาหลีใต้นั้นพึ่งพาอุตสาหกรรมการผลิตก็จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจแบบใหม่โดยในยุคนั้นประธานาธิบดีคิมแดจุงซึ่งเขาอยู่ในช่วงปี สี่สิบเอ็ด ถึงปี สี่สิบหก ขอเล่าเรื่องราวของคุณคิมแดจุงสักนิดหนึ่งนะครับคุณคิมแดจุงประธานาธิบดีคิมเนี่ยนะครับเป็นเด็กต่างจังหวัดและเคยเลี่ยงการเกณฑ์ทหารในช่วงที่ญี่ปุ่นนั้นปกครองเกาหลีใต้ด้วยความที่บ้านนั้นร่ำรวยมากและเป็นที่หมายหัวของระบบเผด็จการเขาก็เลยหนีการจับกุมของระบบคอมมิวนิสต์ก่อนที่จะเข้ามาสู่สนามการเมืองตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีคนแรกรับตำแหน่งประธานคิมในฉลาดมากครับเป็นเลิศทางวาทศิลป์พูดดีพูดสวยรวยแนวความคิดและคุณคิมเนี่ยเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงให้เป็นระบบประชาธิปไตยแถมมีประชาชนหนุนหลังเข้าไปแบบมหาศาลเอกก็เลยถูกลักพาตัวจากโรงแรมในโตเกียวคนที่ลักพาตัวของเขานั้นก็ไม่ใช่ใครครับเป็นสายลับของสำนักข่าวกรองของเกาหลี เค ซี ไอ เอ คุยกันดีลกันไปดีลกันมาคุณคิมก็ถูกห้ามยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับการเมืองและติดคุกในเวลาต่อมาและเท่านั้นยังไม่พอเพื่อตัดรากถอนโคนเขาเขาถูกสั่งประหารชีวิตข้อหาปลุกปั่นและเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองเรื่องนี้โอ้โหดังมากครับคุณผู้ชมครับหลังจากการมีคำสั่งประหารเขาเนี่ยนะครับพระสันตะปาปาที่สองก็ส่งสารเข้าไปเพื่อขอให้ลดโทษได้ไหมอย่าประหารเขาเลยได้ไหมและสหรัฐอเมริกาเองก็ได้เข้ามาแทรกแซงในช่วงนั้นซึ่งคุณคิมเนี่ยก็ได้ขอเข้าไปลี้ภัยที่สหรัฐอเมริกาพอไปลี้ภัยอยู่พักหนึ่งเขาก็กลับมาเกาหลีอีกครั้งหนึ่งเพื่อต่อสู้และก็เข้ามาเล่นการเมืองโดยอยู่ในพรรคฝ่ายค้านซึ่งขอชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นครั้งที่สี่ของเขาเองโดยในตอนนั้นเองนะครับเศรษฐกิจของเกาหลีใต้นั้นกำลังเข้าสู่ช่วงวิกฤตการเงินประชาชนที่ทนไม่ไหวตอนนั้นเพราะว่ากำลังจะอดตายจึงให้การสนับสนุนคุณคิมกันอย่างล้นหลามจนได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนที่แปดของเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในวงการการเมืองของเกาหลีใต้ที่พรรครัฐบาลถ่ายโอนอำนาจตามวิถีทางประชาธิปไตยสู่ผู้ชนะการเลือกตั้งซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านด้วยความชอบธรรมไม่ได้ถ่ายโอนอำนาจแบบโดนกลั่นแกล้ง <laughs> ประธานคิมนะครับหลังเข้ารับตำแหน่งก็ได้ปรับโครงสร้างทุกรูปแบบรวมไปถึงไปกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ เข้ามาเพื่อแก้ปัญหาและก็ต่อยอดกับสิ่งที่มีอยู่ในเกาหลีใต้ตอนนี้เพื่อที่เขาหวังว่ามันจะสามารถพาเกาหลีใต้รอดพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้และก็อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นเนื่องจากว่าเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ณขณะนั้นเองพึ่งพาอุตสาหกรรมส่งออกมากไม่ได้แล้วประธานคิมเสนอโปรเจกต์ปุ้มเข้ามาฟื้นฟูวัฒนธรรมเพื่อส่งออกแทนเขาวางแผนนโยบายฟื้นฟูวัฒนธรรมที่เรียกว่า Hanyu Industry Support Development โดยการใช้วัฒนธรรมเกาหลีเป็นตัวชูหลักควบคู่ไปกับการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการเพื่อส่งออกโดยเขาวางเม็ดเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ฟื้นฟูเนี่ยไว้สูงมากครับโดยหนึ่งในแนวคิดและก็นโยบายที่สำคัญ Culture Creative and Content หรือการส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมด้านวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ความที่เป็นเกาหลีใต้นะครับถูกผลักดันอย่างหนักจากรัฐบาลผ่านความร่วมมือทุกภาคส่วนพร้อมกับจัดตั้งวัฒนธรรมประจำชาติผุดศูนย์วิจัยทางวัฒนธรรมพร้อมกับสถานศึกษาเทคโนโลยีทางวัฒนธรรมด้วยงบประมาณกว่า ห้าหมื่น ล้านวอนพร้อมกันนี้นะครับในปี สองพันหนึ่ง ก็มีการเปิดการท่องเที่ยวทุกรูปแบบผ่านการเตรียมการมานับปีรวมไปถึงอุตสาหกรรมบันเทิงผ่านความฉลาดของผู้นำคิมจึงทำให้เกาหลีใต้นั้นสามารถผลักดันและก็ส่งออกอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้ได้ทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นรายการวาไรตี้ทีวีซีรีส์รวมไปถึงเพลงได้รับผลตอบรับที่ดีเกินคาดหลังจากที่ทุ่มงบไปกว่า ห้าหมื่น ล้านวอนหรือประมาณพันกว่าล้านบาทและถัดมาสี่ปีปี สองพันสี่ เกาหลีใต้นั้นได้ส่งออกอุตสาหกรรมบันเทิงเฉพาะละครและก็ซีรีส์สูงถึง เจ็ดสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐคือลงทุนไป สี่สิบสอง ส่งออกซีรีส์และก็ละครอย่างเดียวไม่รวมเพลงไม่รวมอย่างอื่นเลยได้ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านเหรียญทีนี้เกาหลีก็มองเห็นแล้วว่าเออนี่แหละคือสิ่งที่เขาได้คือสิ่งที่เขาเด่นและนอกจากนั้นเองนะครับอุตสาหกรรมบันเทิงนะครับเกาหลีใต้รวมถึง เคป๊อป เองก่อร่างสร้างตัวแบ่งคะแนนความนิยมจากซีรีส์จีนและก็ซีรีส์ญี่ปุ่นในจนมา peak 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 ของความเป็นเกาหลีใต้ในในช่วงปี สองพันแปด สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่จะอิ่มตัวลงด้วยความฮอตระดับกังนัมสไตล์
เกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ย้ายมาตอนสามขวบมาโตที่กรุงเทพไปเรียนเต้นคลาสแรกตอนอนุบาลสาม
ช้าๆทนนะคะป๊อกแป๊กทนทนลูกทน
บ้านป้าหนูเขาจะทำวงดนตรีแล้วมีไมค์ stand อะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ชอบลดลงมาให้มันเล็กเข้าตัวหนูแล้วหนูก็แบบเต้นร้องเพลงคนเดียวแม่เขาก็เห็นว่าแบบเออหนูคงชอบเต้นก็เลยให้หนูไปเรียนเต้นคลาสแรกตอนอนุบาลสาม
In Thailand, I always listen to K-pop songs. Like I love K-pop singer, and I told mom that, oh, I want to be K-pop artist, you know?
เบื้องหลังนะคะเบื้องหลัง
เนื้อเพลงที่เขาเอามาหน้าปกหรืออะไรแฟ้มอ่ะทุกอย่างเป็นเกาหลีหมดเลยอ่ะทุกชั่วโมงที่เดินเข้ามาหนูอยากจะไปเกาหลีหนูอยากจะไปเกาหลี
สมาธิเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ป๊อกแป๊กดีค่ะ
ตอนเด็กๆนี่แบบว่าท้าทายหลายอย่างมากๆ
พอวันหนึ่งเขาจะมาออดิชั่นเราก็เลยบอกเออเดี๋ยวเตรียมเพลงไปอย่างน้อยก็ช้าหนึ่งเร็วหนึ่ง
มันเป็นการประกวดประกวดหนึ่งตอนนั้นหนูอายุสิบสองหรือสิบสามเนี่ย
วีซ่าคู เอ็ม สิบเอ็ด ค่ะ
เหมือนแมวมองว่าเออเนี่ยน้องทำไมไม่แบบไปร้องเพลงอยากเป็นนักร้องไหมหรือแล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบว่ามีออดิชั่นของ วาย จี พอดี
พอวันหนึ่งเขาจะมาออดิชั่นเราก็เลยบอกเออเดี๋ยวเตรียมเพลงไปอย่างน้อยก็ช้าหนึ่งเร็วหนึ่ง
โอเค I should try for sure.
Lisa from Thailand.
That was memorable was I remember she was just, you know, doing her thing on stage, and I thought, yo, whoa, she moves pretty good. She had this quality, you know, she was very confident too.
อยู่ในห้องเรียนเนี่ยนะลิซ่าทำเหมือนตัวเองแบบอยู่บนเวทีอะละสายตาจากเด็กคนนี้ไม่ได้เลย
She jumped off of the stage and like came right in my face, and I was like, yo.
ออดิชั่นเสร็จ 그리고 이제 뭐 계속 연락을 기다렸죠.
She is confident, you know what I mean? So there was a thing about her, and
ตั้งใจจดจ่อแบบรอแบบทุกๆวันจนถึงสองเดือนแล้ว
So we were pushing it for Y G, you know, you should check this girl out.
พอรู้ว่าเขาเรียกเราคนเดียวแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ
Finally said okay, you know.
ครูหนูได้ไหม
Me and this young, we had to go to Thailand and you know, basically talk to her parents, and they know that her daughter had a passion in wanting to do this.
ได้แล้วก็ต้องไปเลย
อยู่ดีๆ คุณแม่คุณพ่อบอกว่าไปแล้วนะ หนูไม่กลับด้วยเหรอแม่บอก no อยู่อยู่ต่อสามเดือนบอกอ้าวมาทิ้งเราไว้ในนี้ แล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ย